สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมช่องยาวีทัวร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตะกั่วป่านะครับ ย่านยาวนะ ที่ตลาดนะ
บขส
นี่ตลาดบขสย่านยาว ตอนนี้เรากำลังเดินทางจะไปที่ทะเลนะครับ ทุกคน เราจะไปทำอะไรที่ทะเล เราไปดูกันเลยนะว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ ทุกคนไป นี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงทะเลแล้วนะครับ ทุกคนนี่ดูข้างๆนะครับทุกคน
นี่เจ้าของนางทอง มาแล้ว นี่รู้หมดแล้วที่ทำงานกับป้า
โอ้นะครับ
เจ้าของห้าง
ชาวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ หาดนางทองนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะใกล้ถึงแล้ว อ๋อนี่ถึงแล้วนะครับทุกคน
มาเอาไอติม
โอ้
ทำไอติม
มาเอาไอติมก่อนแล้วก็แวะเข้าไปเที่ยวนี่นะครับ โอ้ยโอเคเดี๋ยวไปถ่ายริมทะเลให้ทุกคนได้ดูนะ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มารับของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ จะแวะไปทะเลแป๊บหนึ่งนะ ไปที่หาดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ไปหาดเสร็จก็จะไป แวะ หาดอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะปิ้งย่างนะครับน่าว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะทะเลแป๊บหนึ่งนะ ไป นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะ ที่ รีสอร์ทนักท่องเที่ยวมาพักนะครับ แล้วก็ริมฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลนะ นี่เราน่าจะแวะตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับนี่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ค่อยแวะอีกที่หนึ่งไปย่างที่ทะเลอีกที่หนึ่งนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ นี่ จะเป็น ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะ เห็นนะนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะ คนขายของ เราไปจอดรถก่อนแล้วก็ลงไปทะเลแป๊บหนึ่งนะไป นี่นะครับตอนนี้ก็แวะพาน้องๆนะครับมาเที่ยวก่อน ไปดูทะเลนะครับ ก็แต่เดี๋ยวก็จะไปอีกที่หนึ่งนะ ไปย่างไก่อะไรนะครับ ไป ย่างของกินอะไรทำกินนะครับนี่
น้องเท่า
ริมหาดไปก่อน นี่นะครับก็ถึงแล้วนะครับหาดนางทองนะ โอ้ยครึ่งแดงอยู่นะทุกคน นี่พาน้องๆมาเล่นนะ โอ้ มีคนเยอะอยู่นะท่องเที่ยว เต็มไปหมดโอ้ ว้าวสวยนะ ไม่ได้มานานมาก นี่ โอ้ สวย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  นี่อากาศเย็นนะครับทุกคน
แป้งเลยเป็นดังลูกบอก
นะ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆนะนี่ นานไม่ได้มานะ อากาศดี คนก็เยอะอยู่นะมีคนเล่นน้ำอยู่นะแถวนี้ ฝรั่งก็เยอะนะ มาพัก ช่วงนี้นะ นี่ โอ้เขาเล่นน้ำกันนู่น โอ้ ลมก็แรงนะครับน้ำก็แรงนะ นี่ โอ้ สวยนะครับทุกคน มีคนเดินริมหาดด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวค่อยนู่นละ เดี๋ยวนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทะเลอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งจะไปย่างไก่อะไรนู่นนั่นกันนะครับไปดูกัน นี่นะครับตอนนี้เรา กำลังจะไปทะเลอีกที่หนึ่งนะครับทุกคน นี่ ดูนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะ ว้าว ที่ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารนี่ก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะเขาทำ โอ้ร้านอาหารนะ แขกเยอะเลย
นี่รังอะไรอ่ะนี่
โอ้ ลัง ลูกชิ้นอะไรพวกนี้ที่จะไปย่าง
จริงเหรอ
นี่นะครับดู ว้าว
จริงเหรอ
ฝรั่งมาเที่ยวเยอะนะครับช่วงนี้ นี่ ไปเดี๋ยวไปรับ ที่สำลัก นะครับแล้วก็ไปเลยนะครับ
รับหลานเคย
นี่นะครับตอนนี้ก็มารับ ส่งผมรับ ขึ้นรถแล้วนะครับทุกคนก็ เดินทางกันต่อนะ ไปอีกที่หนึ่งนะครับทุกคน หาดอะไรแล้วนะเธอ
นางทอง
หาดอีกที่หนึ่งอ่ะที่เราจะไป
บางสัก
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่หาดนะบางสักดีกว่านะครับทุกคนว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนไป ไปแบบสบายๆนะครับทุกคนชิวๆ นี่นะครับบรรยากาศ น้องน่าจะเป็นที่วิ่งนะทุกคนเป็นสวนวิ่งนะ นี่นะครับตอนนี้ก็มาถึงที่ทะเลแล้วนะครับทุกคน นี่ใกล้แล้วนะครับนี่ หาดบางสักเหรอเขาเรียก นี่นะครับทุกคน โอ้ทางนี้นะครับ ถ่ายทางให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ
แม่แบบขายขี้ยางเมื่อไหร่แม่แบบพามา
รถมาเยอะอยู่นะ
มาเลี้ยงเลย
พาเลี้ยง
นี่นะครับถึงแล้ว เตรียมลงแล้วนะครับทุกคน นี่ มีร้านอิสลามขายด้วยนะครับเดี๋ยวเราแวะไปหาของกินตรงนั้นก็ได้นะไปดูก่อน นี่นะครับทุกคน กำลังเดินหาที่จอดโอ้ต้นสนใหญ่มากนะทุกคน โอ้ นี่นะ เรามาพักสบายๆนะ โอ้คนเยอะวันนี้ นี่
แม่เดี๋ยวตัวเช้าแม่เรียกข้ามแม่น้ำมัน
โอ้นู่นเห็นไหมครับทุกคนน้ำทะเลนะ โอ้น้ำแรงมาก
ได้อิสลามกินได้
10 บาท
นี่นะครับ
อิสลาม
ตกลงไม่ได้มาปิ้งย่างนะครับต้องซื้อแล้วนะครับ
ดูในบ้าน
ตรงนี้
เดี๋ยวค่อยไปปิ้งที่บ้านนะฮะ
แต่เขา
ผ่าน
ไส้อิสลามอิสลามทั้งนั้น
เยอะเกิน นี่นะครับ
ไม่อิสลามก็
เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะครับทุกคน
ได้ไหม
นี่นะครับทุกคนมากันครบแล้วนะครับตกลงไม่ได้มาย่างนะครับ
เดี๋ยวฟันไม่หรอ
มากิน นี่
เด็กยิ่งนี่เอาเลยลูกชิ้นเนี่ย
มีข้าวเหนียว มียำนะครับ
ของโปรดคือลูกชิ้นไก่
มีส้มตำ มีลูกชิ้น
ลูกชิ้นนี้
มีไก่ย่าง
ไข่ดาว ข้าวกาบ
นี่ โอ้ลูกชิ้น
มาม่าพาสุนัขกลับบ้านเลยนะ
กินกันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่นะครับ มาถ่ายรูป นะครับ ดูเด็กๆก็มาเล่นนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ เจ็บเยี่ยว นะ ดูคนเยอะมากนะที่ตลาด ไปเยี่ยวก่อน นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับทุกคน โอเค ตามใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ